ครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งอีกแล้วครับ มาดูป๋าเหลาดันดินครับ ด้วยคูโบต้า แอล สี่ สี่เจ็ดศูนย์แปด ดู skill การดันของป๋าเหลานะครับ เอาให้เสมอเสมอหน่อยเด้อ นี่เป็นไง รถเก่าแล้วครับคันนี้ สี่เจ็ดศูนย์แปด มีเทอร์โบไหม เอาไม่ได้ยินอีกโว้ ดูการดันดินของป่าเราครับ จอดแล้วครับพักเที่ยงครับ นี่ก็จะดันกลบหลุมนี่นะครับ เยียบเยียบ มีเทอร์โบไหม ไหนลองเหยียบปู้ปู้ดิเหยียบดิ ไม่ได้ยินหรอ ไม่เห็นได้ยินเลย ไม่มีเสียงเทอร์โบเลย เกาะโบนะครับสี่เจ็ดคันนี้ โอ้ได้ยินแต่เสียงลม พี่ลองเบิ้ลดูดิ เบิ้ล เบิ้ลให้มันดังเสียงเทอร์โบอ่ะ เฮ้ย ทำอะไรตรงนั้นสายมันหลวมเหรอ โอ้ไม่ดังเลย ไม่มีดังเลย สงสัยเทอร์โบห้างครับเลยไม่ดัง โอ้แรงครับ แต่ว่ามันเก่าแล้วครับคันนี้ อย่างน้อยๆมีหกปีอ่ะเจ็ดปีเนาะมั้งสภาพแบบนี้ เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบพังหมดแล้ว เนี่ยครับลอก ลอกเสร็จก็ต้องมาดัน หญ้ากลบให้เขาคืนนะครับเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย ทุกทีมงานก็ต้องจอดนะครับเพราะว่าพักเที่ยง ตาบอดครับคันนี้ไฟแตกหมดแล้วครับ อ๋อนู่นไปนู่นเลย โอ้ ดินนี่เป็นแป้งเลยครับดูครับ โอ้ ขาตากล้องนี่สวยมากเลยครับ ขาวจั่ว เห็นไหม <laughs> เพราะว่าพี่เราก็ยังขับรถไม่ค่อยเป็นนะครับ พอแค่ งูงูปลาปลาครับ ดับดับดับ พี่ใส่เกียร์หนึ่งดันวะมันไม่ดับ สงสัยจะพังแล้วครับรถไถนี่ เหมือนมันไม่ค่อยมีแรงนะครับหรือมันเป็นกับคนขับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับ ครับอันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเฮลเราหกล้อซิ่งด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม